ปสวดปันติธานคาถายาเทวตาสันติวิหาระวาสินีถูเปคะเรโพธิคเรเตหิงตะหิงตาธรรมธาเนนะพระวันเตปูชิตาสดทิงกะเรนะเตทะวิหาระมันทะเลเทระจะมันมัชาณวากาจะพิกขโวสารามิกาธานะปฏิ อุปาสก,กาคาเมจะเทสานิคามจะอิสาราสัปานะภูตาสุขิตาพักวันตุเตชาลาภูยาเปเยปิจะอันทะสัมภวาสังเสทะชาตาอัธะโวปะปาติกานิยายานิกังธรรมวรังปาติจะ เตสัมเพปิทุกขะทุกขัสะกะโรนะสุสังขยังทาตุจิรังสตังธรรม,มังธรรมัตทะราจะปุขาลาสังคโคหตุสามารถโควะอัตฐายะจะหิตายะจะอัมเหรักขันตุสะสมัมธรรมโมสัมเพปิธรรมะจาริโนวุต ติงสัมปาปุเนยะมะธรรมเมอริยะปะติทิเตปะสันนาหนตุสัมเพปิปานิโนพุทธศาสนสาัสามมาทารังปะเวชันโตเกเลเทวปปวัสสตวุวุติภาวะยะสตตานาังสมิตตังเนตุมะเมทะนิงมาตาปิตาอัด จะอัดระชังนิจจังรักขันตุปัตตะกังเอวังรมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพาทาเทวดาอุีโยดคาถาทุกขับปัตตาจะนิทุกขาพยปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตวาวะตาจะอัมหิหิสัพมะตังบุญยะสัพปะทัง สัมเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัพปฏิสิทธิยาทานาังทะนันตุสัทธยานางศีลังรักขันตุสัพพะทาภะวะนาภิรตาหุนตุขะฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภะลปัตตาปเจคานาังจะยังพระลังอาราหันตานังจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส บทสวดสุมังคุคาถาโหตุสัพพังสุมังคารังรักขันตุสัพเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนาสัตธาสุธินิรันตลังโหตุสัพพังสุมังคารังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนาสัทธาสุทธิสุทธิโหนตุนิรันตลังโหตุสัพพังสุมังคารังรักขันตุ สัพพเทวตาสัพพสังขานุภาเวนาสัธาสุธิเนรันตลังด้วยอนุภาพแห่งจิตจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรยัยด้วยการสวดสัทยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปรลิตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดแก่ข้าพเจ้าให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวง จเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรโดจงอนุโมทนาในการสวดสาทยายมนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยเวพร์ให้แก่วัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีเหร,รียญยอดเศรษฐีเหร,รียญไหว้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่ทางสามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริศจงสำเร็จศักดิ์สิทธ์ทุกประการด้วยเทินสาธุ